ประเทศไทยมีแหล่งน้ำพุร้อนประมาณ 120 แห่ง น้ำพุร้อนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตที่ดินของรัฐ เช่นเขตป่าสงวนหรือเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ประมาณ1 ใน 4ของน้ำพุร้อนอยู่ในที่ดินที่มีโฉนดของเอกชนเป็นเจ้าของ ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำพุร้อนบ่อทองทิพย์ อยู่ในที่ดินมีโฉนดของกลุ่มบริษัท Health is Well พื้นที่รวมประมาณ 175 ไร่ ตั้งอยู่ณหมู่บ้านทองทิพย์ ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ผลการสำรวจแหล่งน้ำพุร้อนคาดว่าที่ดินแปลงนี้น่าจะมีบ่อน้ำพุร้อนอีกหนึ่งบ่อ ห่างไปทางทิศตะวันออกของบ่อปัจจุบันประมาณ 100 เมตร และอยู่ห่างจากแม่น้ำลาวประมาณ 40 เมตร น้ำพุร้อนบ่อทองทิพย์หรือ Golden Immortal เรียกขานตามชื่อหมู่บ้านที่เจาะพบน้ำพุร้อน มีคุณสมบัติเป็นน้ำแร่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข มีอุณหภูมิปากบ่อ 54 องศา ลึก 215 เมตร ขนาดและลักษณะพื้นที่ ลักษณะและพื้นที่โครงการน้ำพุร้อนบ่อทองทิพย์ เป็นที่ดินมีโฉนดขนาดพื้นที่ประมาณ 175 ไร่ แบ่งเป็น2ส่วนติดต่อเชื่อมกัน คือ ส่วนที่ 1 หรือส่วนบ่อน้ำพุร้อนทองทิพย์ ซึ่งปลูกสมุนไพรและพืชหมุนเวียนขนาด 103 ไร่เศษ มีลักษณะพื้นที่ดังนี้ ด้านตะวันออกติดแม่น้ำลาว ความยาวประมาณ 80 เมตร มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ด้านตะวันตก ส่วนหนึ่งติดหนองสาธารณะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำประจำหมู่บ้านทองทิพย์ขนาด 30 ไร่ ส่วนหนึ่งติดถนนของหมู่บ้าน และอีกส่วนหนึ่งติดที่ดินส่วนที่2ทิศตะวันตกของโครงการสวนบวกกวาง ซึ่งเป็นโครงการของกลุ่มบริษัท Health is Well เช่นกัน ด้านเหนือติดหมู่บ้านทองทิพย์ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ด้านใต้ติดถนนคสลกว้าง 5 เมตร ยาวประมาณ 60 เมตร ซึ่งถนนนี้เป็นถนนเชื่อมต่อกับทิศใต้ของที่ดิน ส่วนที่2ทั้งนี้ที่ดินส่วนนี้เชื่อมกับส่วนที่1ด้านทิศเหนือมีลักษณะที่ดินดังนี้ ทิศเหนือบางส่วนติดหนองน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้านทองทิพย์บางส่วนติดที่ดินทางทิศตะวันตกและทิศใต้ของที่ดินส่วนที่1ดังนั้น ที่ดินส่วนที่2จึงสามารถเชื่อมต่อท่อน้ำพุร้อนจากที่ดินแปลงน้ำพุร้อนบ่อทองทิพย์มาได้โดยสะดวก ทิศใต้ ติดถนนคสลความกว้าง 5 เมตร ยาวประมาณ 150 เมตร ต่อเชื่อมเป็นถนน ทิศตะวันออก ติดลำน้ำภายในโครงการ ซึ่งไหลมาจากอ่างเก็บน้ำสวนบัวกวาง ทิศตะวันตก
ติดถนนประจำตำบลเพื่อการขนส่งผลิตผลทางการเกษตร
สาธารณูปโภคพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของโครงการ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตความกว้าง 5 เมตร พื้นที่โครงการมีแหล่งน้ำใช้ตลอดปีจากแม่น้ำลาว แม่น้ำลาวตั้งอยู่ทิศตะวันออกของโครงการ นอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำบัวกวางขนาดพื้นที่ 20 ไร่ ซึ่งอยู่ห่างประมาณ 1.5 กิโลเมตร จากทิศตะวันตกของโครงการ ซึ่งไหลผ่านพื้นที่โครงการส่วนที่ 2 ด้วย ระบบไฟฟ้า 3 เฟสจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แหล่งน้ำบาดาลคุณภาพดี ซึ่งได้นำมาใช้ในกระบวนการผลิตไวน์ของโรงงานเชียงรายไวนารี่ที่ตั้งอยู่ข้างเคียง สิ่งอำนวยความสะดวก โรงพยาบาลแม่สวย โรงพยาบาลประจำอำเภอของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ห่างไป 6 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาทีโดยรถยนต์ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลประจำจังหวัดขนาด 700 เตียงของกระทรวงสาธารณสุข อยู่ห่างไป 60 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีโดยรถยนต์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเอกชนขนาด 200 เตียง อยู่ห่างไป 56 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีโดยรถยนต์ ป้อมตำรวจประจำตำบลเจดีหลวงห่างประมาณ 4 กิโลเมตร และสถานีตำรวจแม่สวยอยู่ห่างประมาณ 11 กิโลเมตร แพทย์ผู้มีชื่อเสียงระดับศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์ในหลากหลายสาขาหลายท่านได้ซื้อที่ดินในโครงการแรกของเจ้าของโครงการเดียวกัน การคมนาคมในโครงการและบริเวณโครงการ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติสร้างระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ และจะเชื่อมต่อไปยังคุนหมิงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
การบินไทย นกแอร์ และแอร์เอเชีย มีเส้นทางบินกรุงเทพเชียงราย
และสายการบิน SGA มีเส้นทางการบินเชียงรายเชียงใหม่ โครงการสามารถจัดบริการเดินทางไปยังสนามบินได้ในราคาที่เหมาะสม โครงการอยู่ห่างจากสนามบินเชียงราย 63 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 60 นาทีโดยรถยนต์ โดยทางหลวงระหว่างจังหวัด ซึ่งเป็นถนนลาดยางมาตรฐาน การคมนาคมระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายนั้นมีทั้งทางรถไฟและต่อด้วยรถยนต์ โครงการตั้งอยู่ประมาณ 63 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 55 นาทีจากตัวเมืองเชียงราย เชื่อมด้วยทางหลวงระหว่างจังหวัด ซึ่งเป็นถนนลาดยางมาตรฐาน โครงการตั้งอยู่ประมาณ 121 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที จากเหนือของตัวเมืองเชียงใหม่ เชื่อมด้วยทางหลวงระหว่างจังหวัด ซึ่งเป็นถนนลาดยางมาตรฐาน โครงการอยู่ห่างจากทางหลวงระหว่างจังหวัด ซึ่งเป็นถนนลาดยางมาตรฐานประมาณ 3.8 กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงราย ท่านสามารถไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายจากที่ตั้งโครงการ อาทิ
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ดอยช้าง ดอยวาวี วัดร่องขุน
ไนท์บาซ่าเชียงราย หอนาฬิกา
ดอยแม่สลอง
พระธาตุดอยตุง
แม่สาย ภูชีฟ้า เมืองเชียงแสน
สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยงยุทธสารสมบัติ ประธานกลุ่มบริษัท Health is Well จำกัด โทร 02 929 9288 085 151 9977 โทรสาร 02 929 8610 อีเมล hill_group@hotmail.com และ dr.ys.legal@gmail.com